สวัสดีครับใน อี พี ที่ หนึ่งจุดสาม นี้เราก็จะมาดูตัวอย่าง ในเรื่องของกฎของคูลอมกันต่ออีกสักนิดนะครับ โอเคครับ ตัวอย่างที่สองนะฮะ จากรูปนะฮะ มีประจุสามประจุนะครับ คิว หนึ่ง คิว สอง และ คิว สาม นะ ซึ่ง คิว หนึ่ง และ คิว สาม นั้นมีประจุ เป็นบวกแล้วก็มีขนาดเท่ากันนะครับ คือ ห้า ไมโครคูลอม ในขณะที่ คิว สอง นั้นเป็นประจุลบครับ และมีค่าลบสอง ไมโครคูลอม ระยะห่างระหว่างแต่ละคู่ของประจุนั้นโจทย์กำหนดให้ครับ ก็คือ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง ห่างกันเป็นระยะ A คิว สอง และ คิว สาม ห่างกันเป็นระยะ A และ คิว สาม กับ คิว หนึ่ง ห่างกันเป็นระยะ square root สอง เอ นะครับ โดยที่ระยะ A ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตร โจทย์ให้หานะครับ แรงที่กระทำบนประจุ คิว สาม นะครับ เพราะนั้น เนื่องจากโจทย์บอกให้หาแรงที่ทำบน คิว สาม แปลว่าเราต้องเอา คิว สาม เป็นระบบครับ จากนั้นเราดูว่ามีอะไรมากระทำกับ คิว สาม บ้าง ก็คือมีแรงจาก คิว หนึ่ง และ คิว สอง มากระทำ โดยแรงที่ คิว หนึ่ง กระทำกับ คิว สาม นั้นก็คือแรง เอฟ หนึ่งสาม ที่เห็นดังรูปนี้ครับ ในขณะที่แรงที่ประจุที่สองกระทำกับประจุที่สามก็คือ เอฟ สองสาม นั่นเอง เพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะคำนวณหาขนาดของ เอฟ หนึ่งสาม ครับ และขนาดของ เอฟ สองสาม แล้วก็มาคำนึงถึงทิศทางของมัน และค่อยเอา แรงทั้งสองนี้มาบวกกัน ก็จะเป็นแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นบนประจุ คิว สาม เพราะ แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นบนประจุตัวที่สามนี้ จะเกิดจากการที่มีประจุตัวที่หนึ่งกระทำกับสามบวก แรงที่ตัวที่สองกระทำกับสามนั่นเองครับ เพราะนั้นเราจะทำการคำนวณหา แรงหนึ่ง เอฟ หนึ่งสาม และ เอฟ สองสาม ก่อนสก่อน อ่ะ เริ่มต้นจาก เอฟ หนึ่งสาม ก่อนนะครับ ขนาดของมันนะครับ เราดูขนาดของมัน เอฟ หนึ่งสาม นั้นขนาดของมันก็คือ เค อี นะครับ ค่าคงที่ของคูลอมนะครับ คูณด้วยพอเราคำนวณขนาดนะฮะ ก็ต้องใช้ขนาดของประจุครับ คำนวณขนาดของแรงนะครับ เราใช้ขนาดของประจุ คิว หนึ่ง กับขนาดของประจุ คิว สาม หารด้วยระยะห่างของมันก็คือ อาร์ หนึ่งสาม นั่นเอง ซึ่ง มันก็คือ เค อี คิว หนึ่ง คิว สาม ขนาดของมันหารด้วย อาร์ หนึ่งสาม นะครับ ในที่นี้คือระยะระหว่าง ประจุที่หนึ่ง กับประจุที่สาม ซึ่งก็คือ square root สอง เอ นะครับ เพราะนั้น อาร์ หนึ่งสาม ก็คือ square root สอง เอ โทษครับ ตัวนี้มีกำลังสองด้วยนะครับ งั้นตรงนี้ มันก็คือ square root ของสองคูณด้วย a ทั้งหมดยกกำลัง สองครับ โอเค ดังนั้น ถ้าเราแทนค่าลงไปนะครับ เพราะว่าเรารู้ เค อี นะฮะ ประมาณเก้าคูณสิบกำลังเก้าครับ ประจุ คิว หนึ่ง คิว สาม เราก็รู้นะครับ โจทย์กำหนดให้ครับ ห้า ไมโครคูลอม ระยะ A นั้นคือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตร เราจะได้ว่าขนาดของมันนะครับ ถ้ากดเครื่องคิดเลขออกมาแล้ว ขนาดของมันจะมีค่านะฮะ ปัดเป็น เลขกลมๆนะครับ ก็จะเป็น สิบเอ็ด นิวตันนะครับ แต่จากตัวนี้นี่คือขนาดครับ แต่จริงแล้วมันมีทิศทางนะครับ โดยทิศทางจากรูปนี้จะเห็นว่า ประจุหนึ่งนั้น คิว หนึ่ง เป็นบวกครับ ประจุ คิว สาม ก็เป็นบวก เพราะนั้นประจุ คิว หนึ่ง มันผลัก คิว สาม ออกไป นะ ดังรูปที่เห็นนี้ ถ้าดูจากมุมนะครับ จะเห็นว่า ตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ทันทีว่ามุมนี้ก็คือ สี่สิบห้า องศาครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมตรงนี้ที่เห็นนะครับ ด้าน A ด้าน A ตรงนี้นะฮะ มันมีค่าเท่ากัน เพราะนั้นตัวนี้มันก็เลย มีค่าเป็นมุม สี่สิบห้า องศาด้วย นะ นั้นถ้าเราเขียน เอฟ หนึ่งสาม ตัวนี้ในรูปของเวกเตอร์นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอามันไปบวกกับ เอฟ สองสาม ที่เป็นเวกเตอร์อีกที ตัวนี้มันก็จะเป็น สิบเอ็ด นะฮะ cos ของมุม สี่สิบห้า องศา ในทิศแกน i นะครับ บวกกับ สิบเอ็ด นะ ไซน์ของมุม สี่สิบห้า องศาครับ ในทิศของแกน J นะครับ เพราะถ้าดูจากรูปนะครับ แกน x กับแกน y นั้นโจทย์ตั้งเอาไว้ให้ดู เป็นแกนนอนและแกนตั้งตามลำดับ ซึ่ง นะถ้าเราแทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะพบว่าตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น บวก เจ็ดจุดเก้า i นะ แล้วก็บวก เจ็ดจุดเก้า ในทิศ J นะครับ มีหน่วยเป็น นิวตันนะครับ เราเก็บสมการนี้ไว้นะเป็นสมการแรกของเรา เพราะนั้นเราได้ เอฟ หนึ่งสาม นะครับ ในรูปของเวกเตอร์ ต่อไปเรามาทำ เอฟ สองสาม ครับ เอฟ สองสาม ก็เช่นเดียวกันนะครับ ขนาดของมันก็จะเป็น K ครับ แล้วก็ประจุขนาดของประจุที่สอง ขนาดของประจุที่สามครับ หารด้วยระยะห่างระหว่างสองกับสาม นี่ คิว สอง อยู่นี่ คิว สาม อยู่นี่ เพราะนั้นมันห่างกันเป็นระยะ A ครับ นั้นก็เป็นระยะ A กำลังสอง แทนค่าที่โจทย์กำหนดไปนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่า เอฟ สองสาม นั้นจะมีขนาดเป็น เก้า นิวตันครับ ซึ่งถ้าเขียนเป็นเวกเตอร์นะครับ ก็จะเห็นได้ทันทีเลยว่า เอฟ สองสาม ตรงนี้เนี่ย นะฮะ เนื่องจากมันวางตัว อยู่บนแกน แกนแกน x อยู่แล้วนะครับ ในแนวแกน x นะครับ แต่ว่าทิศทางของมันชี้ไปทางแกนลบ x ครับ มันก็เลยเขียนได้ทันทีว่ามันมีทิศเป็นลบ เก้า ไอ นะฮะ ในหน่วยนิวตันนั่นเอง นี่คือ เอฟ สองสาม ของเรา เป็นแรง สมการที่สองเก็บไปนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ทันทีแล้วครับว่า แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นบนประจุที่สามนั้นที่เกิดจาก เอฟ หนึ่งสาม นะฮะ เลขสามนะครับ บวกกับแรงที่สองกระทำกับสามนะครับ แรงลัพธ์ของมัน ก็จะเกิดจากการนำเอา เอฟ หนึ่งสาม นั้นคือ เจ็ดจุดเก้า ไอ บวก เจ็ดจุดเก้า เจ นะครับ ในหน่วยนิวตัน บวกกับ เอฟ สองสาม นั้นก็คือลบ เก้า ไอ นะครับ ทั้งหมดมีหน่วยเป็นนิวตัน และสุดท้ายเราก็จะได้ว่า แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นบนประจุที่สามก็จะมีค่าเป็น ในแกน x มีเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ I hat บวกกับ เจ็ดจุดเก้า นะครับ J นะในหน่วยนิวตัน เพราะนั้นนี่คือคำตอบของเรา เป็นแรงที่ แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นบนประจุตัวที่สามนั่นเอง ตัวอย่างต่อไปนะครับ เราลองมาดูนะฮะโจทย์กำหนดให้ว่ามีทรงกลมสองอันนะครับ มีประจุ Q เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีมวล สามคูณสิบกำลังลบสองกิโลกรัมนะ โดย ทรงกลมทั้งสองอันนี้แขวนไว้ด้วยเชือกนะครับ ยาว L โดยที่ L ก็คือ ศูนย์จุด หนึ่งห้า เมตร นี่คือระยะ L ครับ ปรากฏว่าสมดุลเกิดขึ้นครับสำหรับระบบนี้นะครับนะ แล้วก็มุมเซตาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับห้าองศาครับนี่คือมุมเซตา โจทย์ให้คำนวณหาประจุของทรงกลมครับก็คือหาค่า Q ของทรงกลมว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ การที่มันอยู่นิ่งได้ตรงนี้นะครับแปลว่ามันเกิดสมดุลของแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกประจุมาประจุหนึ่งสมมติผมเลือกเอาอันนี้แล้วกันนะ เอาประจุนี้มา ประจุ Q ตัวนี้นะครับ เป็นเรื่องสมดุลนั้นเราต้องดูว่ามีแรงอะไรมากระทำกับมันบ้างนะครับ ทีนี้อันหนึ่งเลยก็คือว่ามันมีแรง เอ็ม จี ครับ ที่โลก กระทำกับประจุนี้ จากนั้นนะครับมันมีแรง นะ แรงทางไฟฟ้าครับเนื่องจากประจุ Q ตัวนี้เนี่ยมันผลักประจุทางขวามือครับเพราะนั้น มันมีแรง เอฟ อี ในแนว ระดับตรงนี้ และแรงสุดท้ายครับเชือกมันผูกติดอยู่กับวัตถุตรงนี้เพราะนั้นมันมี แรงตึงเชือก T นะ เฉียงขึ้นไปทางด้านนี้ด้วย โดยมุมที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย คือมุมเซตาครับ หลังจากตรงนี้นะครับ ถ้าเรา แยกองค์ประกอบของแรงนะครับ เราจะได้ว่า เอ็ม จี เรายังคงไว้ครับมันอยู่ในทิศทางที่โอเคอยู่แล้ว เอฟ อี ก็คงไว้ครับ นะคือเราให้แกน x อยู่ในแนวนอนแกน y อยู่ในแกนตั้งก็ได้นะครับ คราวนี้แรง T ตัวนี้เนี่ยนะฮะ มันสามารถแยกออกเป็น แรงในแนว ดิ่งนะครับ ก็คือเป็น T cos theta แล้วก็ กลายเป็น T sin theta ครับ เพราะฉะนั้นการที่เกิดสมดุลขึ้นแปลว่าแรงรับในแนวดิ่งกับแรงรับในแนว ระดับนั้นมีค่า เท่ากันครับเพราะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า เงื่อนไขของเราก็คือ เอาในแนว ระดับก่อนนะครับ แปลว่า T sin theta นั้น จะต้องมีค่าเท่ากับ เอฟ อี เป็นสมการที่หนึ่งครับ แล้วก็ ในแนวดิ่งนะครับ T cos theta นั้น จะต้องมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี นั่นเอง นะ โอเค งั้นอ่ะมาสไลด์นี้เดี๋ยวเขียนอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่า T sin theta จะต้องเท่ากับแรงทางไฟฟ้า เอฟ อี แล้วก็ T cos theta จะต้องมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี นี่คือหนึ่งและนี่คือสอง ถ้าเราเอาสมการหนึ่งตั้งนะครับ หารด้วยสมการที่สองครับ สิ่งที่จะได้ก็คือ แรงตึงเชือก T มันจะตัดกันไปครับ มันจะเหลือ sin หารด้วย cos ก็คือกลายเป็น tan theta แล้วมันเท่ากับ เอฟ อี หารด้วย เอ็ม จี เพราะนั้นเราก็เลยจะสรุปได้ว่า เอฟ อี นั้นนะจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี tan theta ครับ ซึ่งถ้าเราแทนค่าลงไปนะครับ จากที่โจทย์กำหนดให้ เพราะโจทย์กำหนดค่า m มาให้ ค่า g นี่ก็ เก้าจุดแปดศูนย์ นะครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แล้วก็มุมเซตานี่ ห้า องศาครับ หลังจากแทนค่าไปแล้วเนี่ย เราก็จะพบว่าค่าของแรงทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นระหว่างประจุทั้งสองนี้ก็จะมีค่าเป็น สองจุดหก นะฮะ คูณด้วย สิบ กำลังลบสองครับ นิวตัน โอเค นะอันนี้ก็เก็บไว้นะครับ นี่คือแรงทางไฟฟ้า แต่เนื่องจากแรงทางไฟฟ้านั้นมีค่านะที่หาได้จากค่าคงที่ของคูลอมครับ คูณด้วยประจุทั้งสองนะครับ ซึ่งแต่ละตัวมีประจุ Q ครับ เพราะนั้นมันคือขนาดของ Q กำลังสอง หารด้วยระยะห่างนะครับ เพราะนั้นเราต้องหาว่าระยะห่างตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ ดูแค่ครึ่งเดียวก่อนครับ ถ้าดูแค่ครึ่งเดียวนะครับ ระยะนี้มันคือ L นะฮะ มุมเซตาใช่ไหมครับ มันคือ L sin เซตาครับ เพราะนั้นระยะนี้นะฮะ ระหว่างประจุมันก็เลยกลายเป็น สอง L นะฮะ ก็คือระยะ R ระหว่างประจุนี้คือ สอง L sin เซตาครับ เพราะมันเป็น สอง เท่า ซึ่งถ้าแทนค่า L นะครับ ตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะฮะ แล้วก็เซตาห้า องศา เราก็จะพบว่าระยะ R ตรงนี้เนี่ยมีค่า ศูนย์จุดศูนย์สองหก เมตรครับ เพราะนั้นแรงทางไฟฟ้าตัวนี้นะ จากตรงนี้นะครับเราจัดเทอมสมัยเราก็จะได้ว่า Q กำลังสองนะฮะขนาดของประจุกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ อี คูณด้วย R square หารด้วย เค อี เอฟ อี เรารู้ครับ สองจุดหก คูณ สิบกำลังลบสอง นิวตัน R กำลังสองก็หาได้นะครับ เพราะเรารู้ค่า R ค่า เค อี นี้ก็ประมาณ เก้า คูณ สิบกำลังเก้านะครับ ถ้าแทนค่าลงไปเราจะได้ค่า Q กำลังสองตัวนี้คือ หนึ่งจุดเก้าหก คูณ สิบกำลัง ลบสิบห้า คูลอมกำลังสอง เพราะฉะนั้น Q อย่างเดียวนะครับ ก็คือรากที่สองของตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่า เป็น สี่จุดสี่ คูณ สิบกำลัง ลบแปด คูลอมนะครับ เป็นคำตอบของเรา เพราะนั้นประจุที่อยู่ บนวัตถุทรงกลมนี้ก็จะมีค่า เท่านี้นะครับ เราคำนวณตั้งแต่ขนาดของมันครับ แต่เราบอกไม่ได้ว่าเครื่องหมายอะไรครับ เพราะเครื่องหมายไม่ว่ามันจะเป็นประจุบวก Q กับบวก Q หรือประจุลบ Q กับลบ Q มันก็ออกแรงผลักกันทั้งคู่ และทำให้เกิดสมดุลในรูปนี้ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นประจุนั้น เป็นได้ บวกก็ได้หรือลบก็ได้นะครับ เพราะประจุอันนี้เหมือนกันนั่นเองนะฮะ เพราะนั้นเราบอกได้แค่ ขนาดของมัน ส่วนประจุเป็นได้ทั้งสองรูปแบบ ครับ โอเค เพราะนั้นในคลิปนี้ตัวอย่างนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ